ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณพิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณกำลังคิดกำลังตัดสินใจนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนมาชอบ มีคนมาจีบนะคะ ในช่วงนี้แต่คุณก็ยังเลือกอยู่ คุณยังไม่มั่นใจนะคะ ในความสัมพันธ์นี้สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน คุณก็จะดีกัน คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีคนคิดถึง มีคนคิดถึง มีคนส่งข่าวมาหานะคะ ในช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอพรประจำให้โชค แล้วก็เด็กให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 213 นะคะ 213 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ